ตบมาหาพวกไก่ตบไก่44อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตามหาตามในดิสเอาได้ปะ เฮ้ย
มาไก่ดึง
เข้ามาไวจัด เฮ้ย มึงเข้ามามึงด่ากูไก่เลยเหรอมึงใครเนี่ย ฮะ
มึงรู้หรอ ได้หมดหนึ่งหนึ่งหนึ่งกูเปล่า
โอ้โห มึงก็มาดิมึงก็สร้างดิ
FreeFire นะ FreeFire เด้อ มาไก่
โอ้กูอะ FreeFire ตลอดครับ
อือหือได้หมดมา อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
เออกูไม่ร้องหรอก มึงก็สร้างดิสร้างยังล่ะ
กำลังสร้างอย่ารีบดิ
กูจะมาหา44จัดอันดับซะหน่อยเนี่ย
โอ้โห
แล้วทำไมไมค์มึงสะท้อนเนี่ย
มา อย่าร้องอย่าร้องนะเงิน อย่าร้องโปนะ
เออช้าว่ะ มึงชื่ออะไรเนี่ย
แป๊บนึงสิอย่าเพิ่งรีบ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ พะแนงหมู
พะแนงหมูอ่ะ นี่เหรอ โอ้มึงอยู่แกนเลยเหรอ
ให้กดเลยไหม
มา มึงก็ไม่ไหวกับกูหรอกเอาจริงๆ
ไก่ทุบพึกไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเสีย
อะไรมึงยังไม่ทันเล่นกับกูเลยมึงจะมารู้ได้ไงว่ากูไก่เหมือนมึงเก่ง
โอ้โห
เหมือนมึง
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้กัน
ได้
เปิดไว้ ให้ไก่มันฟังก่อนไง เพราะมันรู้ฟัง
ได้
เคยฟังป่ะเพลงเนี้ย
ไม่เคยฟังหรอกเพลงเด็กน้อยอ่ะเพลงเด็กน้อยอ่ะ
โอ้โหไม่เคย
เพลงเด็กน้อยไงกูไม่อยากฟัง
มินิ โอ้โหมาดิ มาดิไก่มาดิไก่มาดิ
มึงขายวอกูไอ้จังไร
เอ้ามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนไอ้วะได้ไงวะ
ไหวกับกูไหมเนี่ย
ไหวหมดอะไม่เคยกลัว
ขังไอ้วอกูอีกฮะ
ไม่ไงวะ ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยกูรำคาญปิดเพลงดิ
ไก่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 
ได้
ไก่มาเถอะไก่ ไม่เคยกลัว
มึงเจอกับกูฝั่งไหนนี่นะฝั่งโล่งนะมาเด้
ฝั่งไหนฝั่งไอ้เด็กแล้วกัน
ฝั่งโล่งๆอ่ะ ฝั่งซ้ายมือมึงอ่ะ
ฝั่งไอ้ดอกดี
เออ
ไม่ตายเว้ยเพราะกูเป็นกรรมการ
เฮ้ย แม่งไอ้เหี้ยบั๊กไอ้เหี้ยเอ้ย
ไก่ไม่ตาย
มาดิ
มาดีไก่
มึงเดินวนเหี้ยอะไร โดนวนอะไร
อุ้ยไก่อุ้ยไก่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  นี่รู้
ดูอะไรมึงดูอะไรของมึง
ไอ้ดูไก่ดูไก่ตายฮะ โอ้ไก่
ไก่ไหมล่ะ
ไก่เว้ยเฮ้ยไก่นะรู้ ไก่โอ
มึง้ไก่ไหมล่ะไก่ไหมล่ะ
โหไก่ว่ะโอ้
มึงก็ไม่ไหวเว้ยมึงก็ไม่ไหวเว้ยไก่
ไอ้ไก่โอ้อ้วนให้เจ็บใช้แค่ดีเซิร์ต
โอ้ มาดิมึงก็ใช้ปืนอะไรมึงก็ใช้ดิ มึงชื่ออะไรเดี๋ยวมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรชื่อเล่นอ่ะ
มาเอาให้ ยอมติ่งเลย
โอ้มึงก็ไม่ไหวหรอกไอ้ออมสินไอ้กาก
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรก่อนเออ
พกซองกูชื่อพกซองกูเป็นกูฟังจากเสียงกูเป็นพี่มึงนะกูเป็นพี่มึงนะ
โอ้โห อายุไม่เกี่ยวแต่เดี่ยวได้หมดอะมาดิ
มาโอ้โห
เกมยังไม่จบจากนักทหาร มา
คำคมมึงเยอะนะ
เหอะไม่เคยมาเหอะไม่เคยกลัว ไม่เก่งตั้งแต่เกิดเพราะสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กเมีย ไก่เงียบไหมไก่
มึงอย่าร้อง มึงอย่าร้องนะมึงอย่าร้องนะอย่าร้องนะอย่าร้อง
ไก่เงียบไหมไก่โอ้ไม่ได้ตึง
โอ้ มึงขำกูใช่ปะ มึงขำกูใช่ไหม
<laughs>
กูไม่ได้เอาจริงกูอ่อนให้มึงเล่นไงกูใช้มือเดียวเล่นกูเล่นมือเดียว
โอ้ยกูเล่นนิดเดียวอะ ดูแต่คนเล่นนิดเดียวดูนะแค่นี้แค่นิ้วโป้ง
I push the pedal, I can settle. Marathon running, I took all the medals. They think I'm rapping cause my life is ghetto. Say what you want, this is only a demo. I'm finna go where I wash it is whack. I'm tryna go to LA and then back. No one around me was aiming for that. I had to make up my way at the trap. I was in and I chill, you fly like this. I don't even sell dope, get high like this. 45 my hit, need not 5 bricks. I don't even need no one to stop my shit. If you ever run up, get fly, get flipped. I don't even like blicks, if you try, get picked. You ain't even tryna fight, last time he did. I ain't finna play off, you play, get tipped. But they fit it, don't know what they can. It's so weird, I don't know how they act. Only keep the realest on my back. You can hate me, but that shit is whack. 100 millies, I'm waiting for that. Fuck you mean if you tell you a rat? Love my body, my butter, my slide.
โดนไหมล่ะ
In the trenches, don't know how to act. Yeah.
เน็ตปิงเหรอเน็ตปิงเหรอมึงเน็ตปิงเหรอ เหี้ย
ไอ้ไก่
มึงท้ากูผิดคนแล้วมึงท้ากูผิดคนแล้วร้องไห้ดิ มึงอย่าร้องไห้ดิโอ้มึงร้องไห้อ่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวไป ฝึกมาใหม่ก่อนไหม
มึงอ่ะมึงบอกตัวเองเหรอมึงแพ้กู
อันนี้ กูอ่อนให้กูอ่อนให้
โอ้มึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อน
โอ้มึงร้องไห้เว้ยกูรู้มึงหนีไปร้องไห้อ่ะโอ้ไอ้เหี้ยหนีไปร้องไห้ไอ้เหี้ย ฮัลโหลมึงหนีไปร้องไห้เหรอโอ้โหออกเกม หนีไปร้องไห้เว้ยประเด็นน่ะ โอเคครับคนดูเนี่ยขอตบไก่นะ76